มันทองครับพี่
หมอนทองมาจากไหน
ครับมาจากจังหวัดชุมพรครับ
โอ้ชุมพรอ๋อ9
เนื้อ
ตันกว่า
ครับผม
ประมาณนี้แหละ9 ตันกว่าถึง10 ตันแหละเนาะประมาณนั้นหมอนทองอันนี้ชุมพรใช่ไหม
ครับผม
ของชุมพรถ้ำสิงห์นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วถ้ำสิงห์ก็
ขอทำ
หวานมันเนาะเดี๋ยวลงบรรยากาศให้ดูว่าเนี่ยกำลังลงท้ายรถนะ แล้วก็จะแต้มน้ำยา แยกหามแยกสุกใช่ไหม แต่เซียน
เราเอาผสมกันมันไอ้แบบหามมันสุก
มันไม่พร้อมกัน
ไปก่อน 85ค่ะ
อ๋อ85สวยแน่นอน ก็เข้ามาเชิญชวนมาดูได้เลยครับผม อ๋อ อันนี้รถมารับเลยเนี่ย จะไปขายที่ไหน ผมเนื้อเหลืองแก่หวานมันแน่นอน มีหลายราคา เนี่ยตั้งแต่60 65ก็มีครับผม ตะมุตะมีมีนะสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไท ลานผลไม้ฤดูกาลซอย18นะครับเดี๋ยวลุงน้อยพามาชมร้านทุเรียนเจ๊กาญจน์ตลาดไทนะครับผมกำลังลงใหม่ๆเลยครับผมนี่อยู่บรรยากาศ อยู่ในร้านทุเรียนเจ๊กาญจน์นะครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับผมนะ กำลังลงของอยู่ครับไปชมกันครับผมไป น้อยพาไปดูชมทุเรียน ชุมพรตอนนี้ลงใหม่ๆนะครับผมชุมพรทำจริงครับผมไป
ครับประมาณ
สวยอะ
5 โลครึ่งอ่ะ
5 โลครึ่งเหรอ
ครับครับครับผม
อันนี้พันอะไร
อันนี้คือมันทองครับพี่
หมอนทองมาจากไหน
ครับมาจากจังหวัดชุมพรครับ
โอ้ชุมพร
เนื้อสวยนะครับเหมือนของจันเลยนะ
ทำสิง เนื้อดีแน่นอนแหละ
ครับดีครับโอ้ดีครับ
นี่ สวยๆ5โลกว่า
สวยครับ
นี่เลยข้อสูตรขายรถนะครับผมร้านทุเรียนเจ๊กาญจน์
เหตุการณ์ครับผม
สาขาตลาดไทครับร้านใหญ่1 2 3 3 4ล็อกนะครับ4 5ล็อก8ล็อกอะไร
ตอนนี้กำลังลงร้อนๆเลยครับ
นี่มาดูได้เดี๋ยวมาดูก่อน นี่กำลังลงมาใหม่ๆเลยข้อสุกท้ายรถด้วย อันนี้ก็ต้องทำน้ำยาให้เนาะ
วันละ2 คันวันละ2 คัน
วันละ2 คันเหรอ
ครับคันนี้กำลังมาครับ
นู่นนะอันนี้กี่กิโลนะกี่ตันเนี่ยคันเนี้ย
ประมาณ9 ตันกว่าครับ
อ๋อ9 ตันกว่า
ครับผม
ประมาณนี้แหละ9 ตันกว่าถึง10 ตันแล้วเนาะประมาณนั้น นี่ของชุมพรนะเพื่อนนะ ก็เนื้อดีแน่นอนครับเป็นของชุมพร ชุมพรถ้ำสิงห์เนี่ยขึ้นชื่อเลย อันนี้คือลงท้ายรถ นี่จ้ะ จะพามาดูไปขออนุญาตนะโอ้เยอะนะเนี่ย นี่ลูกใหญ่ลูกสวยก็มีนะครับเดี๋ยวพาคลิปนี้พามาดูร้านเจ๊กาญจน์ ร้านเจ๊กาญจน์นะทุเรียนสวยๆเลย อันนี้คือของชุมพรเพื่อนนะ ชุมพรขึ้นชื่ออยู่แล้วเนื้อดีครับผม เนี่ยลูกใหญ่ก็มีนะ อันนี้วันละ2คันรถนี่แบบเนี้ย วันละประมาณ9ตันถึง10ตันนะ คันหนึ่งนะก็2ตันก็ประมาณ20ตันครับผม นี่ทุเรียน จะพามาดูลูกเล็กก็มีนะเพื่อนนะใครสนใจก็แวะมาดูอยู่ที่ซอย18นะ อยู่ประมาณกลางซอยนะครับร้านเจ๊กาญจน์ สาขาตลาดไท อันนี้คือน้องเขาทำยา อันนี้ยังไม่ได้ทำเหรอ
ยังครับ
อ๋อ นี่เพิ่งลงแล้วก็ตัดขั้วแล้วก็ทำใหม่
ก็ไม่ทำก็ไม่สุก
ไม่สุกเนาะ แต่ไม่สุกต้องทำก็ ประมาณกี่วันถ้าทำเนี่ย
ก็ทำน้ำยาประมาณ2 วัน
2 วันก็สุกแล้วนะครับ วัน2วันเนี้ย นะ อันนี้คือทำน้ำยา อันนี้ไม่อันตรายนะ กินได้นะครับผมก็สุกธรรมชาติ นี่จ้ะ หมอนทอง อันนี้ชุมพรใช่ไหม
ครับผม
ของชุมพรตำสิงนะครับ
พอครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วตำสิงก็ หวานมันเนาะ เนื้อเหลืองหวานมัน นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไป จะพาไปดูฝั่งนู้นมั่ง มีหลายเบอร์หลายขนาดนะครับเพื่อนๆนะ ลูกใหญ่ก็มีนี่แบบนี้ก็มี ลูกใหญ่เป้งแบบนี้6โล7โลก็มี แล้วก็ไซส์กลางไซส์รองมีทุกอย่างนะครับผม ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับผม จะพามาดู ก็สวยนะ มันมีหลายไซส์หลายขนาด นี่ทรงสวยว่ะ ประมาณ2โล3โล สวยสวยเดี๋ยว มาดูเนี่ยราคาก็ประมาณไม่แพงครับผม60-70 บาทแล้วแต่ไซส์เนาะแต่เล็กก็ประมาณ60ลูกใหญ่กลางก็ประมาณ70-75ลูกหัวก็จะถูกหน่อย หัวก็ประมาณ66 50ประมาณนี้ แล้วแต่ไซส์นะครับผมนะนี่ร้านเจ๊กาญจน์มาดูได้เลย18ซอย18นะครับผมนะ เดี๋ยวดูซอย นี่จ้ะ อยู่กลางซอยนั่นเพื่อนนะ เนี่ยอยู่กลางซอยตรงนี้แหละ อย่างน้อยไม่เคย มาอัปเดตให้หรอกซอยนี้ยังไม่เคยเดินเข้ามา เนี่ยมาดูมาเจอ เดี๋ยวลงบรรยากาศให้ดูว่าเนี่ยกำลังลงท้ายรถนะ แล้วก็จะแต้มน้ำยาทำน้ำยาไปเลย แต่มันสวยนะทุเรียนชุมพรนะลูกป้อมๆเนื้อดีนะครับผมหวานมัน
นี่ครับผม
นี่
เหลือ12,000เลยครับ
เนี่ยไวมากเลยนะแล้วก็ตัดด้วย <laughs> แน่นอนนะตัดชับเลย อันนั้นสุกคัดสุกอ๋อฝั่งนู้นจะเป็นสุก ถ้าสุกไม่ทำน้ำยาแล้วเนาะ
ครับเพิ่งมาทำ
อันนี้ดิบจึงจะทำ
ใช่ครับ
ดิบกับหามใช่ไหม
เนี่ยอันนี้เป็นดิบเลยครับ
ดิบอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
หามนี่ทำไหม หามน้ำทำน้ำยาไหมถ้าหาม
ทำครับผม
ทำเนาะ ก็เลยสุกไว
แต่เราต้องแยก
<coughs> แยกหามแยกสุกใช่ไหม
ใช่แยกครับ
แต่เซียน
เราเอาผสมกันมันไอ้กับหามมันสุก
มันไม่พร้อมกัน
ไปก่อน
ต้องเอาดิบก็ดิบ นี่จ้ะ โอเคอันนี้เป็นความรู้นะเพื่อนนะมาได้เลยเป็นสุกก็จะไม่ต้องทำน้ำยาก็มันนี่เลย
ถ้าเราไม่ทำน้ำยาแล้วน่าจะเน่าก่อนสุกว่ะ
<laughs> มันเน่าก่อนสุกว่ามันไม่สุกไงถ้าไม่ทำน้ำยา
ใช่ เราต้องทำ
อันนี้คือสุก สุกละ สุกแล้วก็ไม่ต้องทำ
อันนี้มันสุกแล้วครับพี่สุกหามอยู่นี่
เนี่ยสุกท้ายรถเนาะ
ครับครับ
ก็ไปแกะได้เลยไม่ต้องทำน้ำยา อันนี้ยังไม่ทำน้ำยา เก็บมาก็มาแบบนี้เลย
สุกมาจากต้นแล้ว
สุกมาจากต้นคือสุกจากต้นแน่นอน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดินดูฝั่งนู้นขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะหนุ่มๆฝากช่องด้วย
อ๋อนี่เป็นช่องของพี่ใช่ไหมครับครับเดี๋ยวผมติดตามทีหลังครับ
ช่อง YouTube ตรงน้อย ครับผมครับครับผมครับผม
ครับไปดู ครับครับครับ
ครับ เดี๋ยวมาโฆษณาให้เจ๊หน่อย เนี่ยครับร้านเจ๊การเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะครับผมนะ อันนู้นคือเบอร์โทรนะครับ 0942922642 นะครับ ก็ <coughs> add ไลน์เบอร์ได้ตามนั้นครับผมแล้วก็เจ๊การเฟซบุ๊กทุเรียนนะครับผมนะ ก็ทุเรียนสวยครับผม อันนี้สวยนะเป็นของชุมพรครับผมตอนนี้เป็นของชุมพร มีรถมารับแบบนี้ก็มีนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลย ชุมพรก็จะเนื้อดีเนาะแบบ อันนี้คือ เจ๊การเจ้าของร้าน <laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้ไม่อยู่ นี่นะครับผม มีหลายไซส์นะครับผมมาได้เลย ไซส์กลางไซส์สวยรองก็มี อันนี้คือไซส์สวยรอง อันนี้สุกหามก็มี โอ้สวยชุมพรมันสวยนะครับผมนะ ก็เตรียมของไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มีลูกค้ามาสั่งแล้วตอนนี้ก็มารับได้เลยนะ อันนี้ร้านเขาเปิดกี่โมง ตีอะไร
ก็ร้านเราเปิดตั้งแต่ตี 3
ตี 3ถึงประมาณกี่โมง5 โมงเย็น
ก็มันมีสองกะครับ เราก็มีเปิดตี
อ๋อ
3ถึง6 โมงเย็น แล้วก็
อันนี้สองกะคือ24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่ครับ เราก็ปิดประมาณ 4-5 ทุ่มครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเรามีสองกะ
แต่ว่าเปลี่ยนกะ เหนื่อยเนาะ โอเค ราคานี้ไม่รู้เนาะ
แล้วก
ต้องถาม็เจ๊
เบอร์สวยเราก็หน้าร้านเราขาย100 เดียว
100เดียวเบอร์รองนั่นล่ะ
ใช่ ก็ตามราคา85 75 65อะไร
อ๋อ ประมาณนี้ครับผมโอเคขอบคุณครับผม ก็มีหลายราคาครับผมเบอร์สวยก็มีเบอร์รองก็มี เดี๋ยวก็มาสอบถามที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม วันนี้เจ๊ไม่อยู่นะมี2กะ เปิดแต่ตี 1ตี 2นั่นแหละแล้วก็ถึงประมาณ5 โมงเย็น ก็มาดูได้อยู่ที่ซอย 18นั่นเพื่อนนะนี่จ้ะ หาทุเรียนเจ๊กาญจน์นะ ตัวนี้เป็นชุมพรวัดถ้ำสิงห์นะครับถ้ำสิงห์เนื้อดีนะครับ นี่ครับ อันไหน80อันนี้80อ่ะนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ85อันนี้ล่ะเบอร์สวยลอง
85ค่ะ
อ๋อ85สวยแน่นอน ก็เข้ามาเชิญชวนมาดูได้เลยครับผม อ๋อชุมพรถ้ำสิงห์ นี่เลยสวยๆเลยครับ ลูกทรงสวยนะเนี่ย นี่ก็ภู1 2 3 4 5ภู อันนี้ทรงสวย สวยๆเลยครับ อย่างก็มีอันนี้รถมารับเหรอ อันนี้รถมารับเลยเนี่ย จะไปขายที่ไหนวะ สวย โอเคครับผมอย่างน้อยก็ พาชมแค่นี้แหละก็มาได้เลยอยู่ที่ ร้านทุเรียนเจ๊กาญจน์สาขาตลาดไทนะครับผมนะบรรยากาศแบบนี้เลยก็มาได้เปิดตั้งแต่ตี 1ตี 2ถึงประมาณ5 โมงเย็นนั่นแหละครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นทุเรียนชุมพรอยู่นะ เนื้อสวยครับผมเนื้อเหลืองแก่หวานมันแน่นอน มีหลายราคา เนี่ยตั้งแต่60 65ก็มีครับผม ตะมุตะมีมีนะแล้วก็ไปยันเบอร์สวยเบอร์หัวนะครับมีหลายไซส์หลายขนาดก็เชิญชวนก็เข้ามาดูได้นะครับผม อยู่ที่ตลาดไท ซอย18ตลาดผลไม้ฤดูกาลครับผม ลงแบบนี้นะครับผมวันละ2 คันรถ6 ล้อแบบนี้ครับประมาณวันละ คันละ10 ตันก็2เที่ยวก็20 ตันนะครับผม โอเคก็ลุงน้อยก็พาชมแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผมก็ เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ